บัดนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ข้าพเจ้าวิชดา ตะเวบุญ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่ง จักรวา บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อาคาชาเทวตา สัพพมังมุนิราคาชาสุนันตุ สัคคโมคะลัง ขเคกาเมจรูเปสิริคะเรจันตริเขวิมาเน ทีเประเขจคาเมตลุวนะเค นะเค หะวัตถุมิหิเขตเตกุมาจยันตุเทวาทราทาชเมยคะคันธนาติรันตาสันติเคยังมุนิวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพัทันตา บทที่สองบทจุม บูชาพระรัตนตรัยอิมานิสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมานิสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมานิสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทสวดที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทสวดที่สี่ บทสวด นมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิริยานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสุตตวา เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตาภิกขุสังเกนะรันติงปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิ เทวาเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปฏิตาติโหนติภวันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอาทโขจตุนังตุทาวาสกายิกาเทวานัง เอตถะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิง มหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะรันติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิเทวะเหวะอันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะปัสสันติตาโหนติภวันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจายันทูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเม ยามะอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัญเจกคาถาอภายามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปิมา นามะภควาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังปสาเสยยะปะ สาลิตังวาพหังสัมมิเจยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภวันโตปุระโตอะปาตุระหระหังสุอัตโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอังคังสุเอกมันตังทิทาโขเอกาเทวตาภวันโตสันติเกวังคาถาอาภาสิมหาสมโยปะวรัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตหะอีมังธัมมสวนยังทักษิเน ทักษิตาเยวะอปราชิตสังคัมปิอทาโขอปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิตัระภิกขเวสมาคหังหิจิตตังอัตโนอุชุกมะ กังสุสารถิวะ เนตหิ คะเหตวาอริยานิรักขันติปฏิตาติ อัทโขอปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิเจตวาขีรังเจตวาปะขีหัง อิทธขีรังโอหัต จะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต ขมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายา เทวกานังปริปูรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตติเยคุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันติปตีตาภวันคตังทัตนาภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอาเหสุอติตามัจฉานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอกปารมาเยวะเทวตาปัน ติปติตาอเหสุเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาปถัน ปตีตาภวัสสันติเสยยาถาปิไมหังเอตลาหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิ กิตตะยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิเถสีสามิภิกขเวเทวกยานังนามามิตัง สุนากะ ถาทุกังมนาสิกโรธาสา ภาสิสามีติเอวันพันเต ติ โขเตภิกขเวภวันโตปัญจันโสสิงภควาเอตาทาโวจะสีโลกมนุสกันสามิ ยัตถะคุมมาจะ ทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพลังปหิตัตตาสมาคิตาปู ปูถูหาสีหาวรัส สีนาโลมะหังหาพิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะ นานาวิลา พินโยปัญจสเตตตวาอะเนกปิลวัฏฐะเวตโตอมันตยีสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขเวเตจะอาคับ อาปัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธสะสาสนังเตสามปาตุระหุยานังอมานุสานะทัสนังอเปเกตตะมัทคะคุงสหัสสังอาถะตัตตลิงสตังเอ เอเกสหสานิอมานุสามะมัทธสุงอเปเกนันตมัทคะขุงทีสาสัพพาพุทธาบุตดาอาหุงตัจจะสัพพังอภิยายะอวกิตวานาจกุมาตะโตอามันตยีสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตตะยีสามิคีราหิอนุบุทัสโสสัตตะสาหัสสาวยขากุมมา กปิลวัฏฐวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิงติงวะรังชะสหัสสาเหมะวัตโตยะขานานัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะติโนโมทนามังอภิกามุงภิกขุนังสมิงติงวะนังสาคาลีลา ตีสหัสสายะขานานัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะติโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังวะรังอิเจเตโสละสะสหัสสายะขานานัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะติโมโมทนามังอภิกามุงภิกขุนังสมิงติงวะนัง มีอะไรวางไว้ก่อน
ไม่ไม่
เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันยิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสะติโนโมทนามังอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนาคุมพีโรราชาคะหิโกเวปุตัสสะนิเวสนางพินโยนางสัตตาสหัสสังยะขานางปะเยรูปาสติคุมพีโรราชาคะหิโกโสปาคะสมินติงวะนางปุริมัจจทีสังราชาทะตารัฐาปสาสติคัมพัทธานังอธิปติมหาราชายะสติโตปุตาติตัสสะภะคะโวอิทมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทนานังอภิกามุปิโกนังสมิติงวะนังที ทักษินันจะทีสังราชาวิโรโท ตัปปสาสติคุมพัทธานังอธิปติมหาราชายะสาสิโสปุตาปิตัสสะภะคะโวอิทมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทนามังอภิกามุปิโกนังสมิติงวะนังปัจฉิมัจจทีสังราชาวิรูปักโขปสาสติลานาคานังอธิปติมหาราชายะสาสีโสภูตาติตัสสะภะคะโวอิทมนามหาปะอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทนานังอภิกามุภิกขุนังสมินติงวะนังอุตตารัญจทีสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายะสาสีโสภูตาติตัสสะภะคะโวอิทมนามหาปะ อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันนวันโตยัสสติโนโมทนานังอภิกามุภิกขุมังสติงติงวะนังปุริมาทีสังทาตารัตโถทักษิเนนะวิรูทาโกปัจจิเมนะวิรูปะโกกุเวโรอุตลังทีสังจัตตโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทีสาทักทัต นานา ละมานาอัคคักสุวะเนอกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจ นิกาละ สัทธามายาคูเชถุเวเวเกถุวิทูจะวิชูโตสหจันทโนมะกามเสพโถจะ กินนุมัตถุนิมัตถุจะปนาโทโอปะมัจโยจะเทวสุโตจะมาตลิงจิตตะโสโนจะคัพพโพนะโวปราชาชะ โนสโภอาคูปัญจสีโขเจวะตัมพะรูสุริยวัจสาเอเตจันเขจราชาปัก สันทัตถาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมินติงวานังอาถาคูนาล ลาภานาคาเว สาลาสหปัญชกา กัมมะสัสสะตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยาโมนาทาตารัฐาจะอาคูนาคายาสสิ โน เอ เอราวัณโณ มหาลาโภ โสปาคะ สมินติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติงทิพาทีชาปักขีวิสุทธจักขูเวหาสยาเตวนะวัชชะ ปตาจุตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะ นามัง พยยันตนานาคะราชานะ มาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุวันโน สรมาสุพุทธังชิตาละสัง ระหัตเถนะสมุนทังอสุราสิตาคาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสสิโน กาละกัญชา มหาพิสมาอสุราธานาเวทัสสาเวปจิตติสุจิตติจมหานาโทนะมุจจีสา สหัสสตัญจะ ภลีปุตตานังสัพเพเวโรจะจะนามกา สันเลอิตวาภลิงเสนางราคา พัทธมุปาคะมุงสมาโยทิโยธานิ สัพ พันเตภิกขุสมินติงวินางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตะ ทาคะมุงวะรุณาวารุณาเท วาโสโมจะยัสสะ สาสาหาเมตตากรุณกายิกาอาคูเทวายัสสะติโนทัสเสเตทัสสะสากายสัพเพนานาปัตติโมอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัต อาภินังสมินติงว่านางเวทูจะเวเทวาสหารีจะอสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานะขันตานิปุรคิตวาอาคู มันพระละลาหกาวะสูนางวาสโวเสฏฐาสโกปาคะปุรินทโกทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัมวติโยอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโมตุนามังอภิกามังภิกขุนังสมิติงวรังอาถาคูสหาภูเทวาชาละมัตคิสิหาริวะปรีทักกาจโรชาจะอุปมาภุพานิพานิโนวะรุณาสหธรรมาจะอชุตาจะอาเนชกาสุเลยยะ รุจิราอาคูอาคูวะสะ วะสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายานะสัพเพนานัปปัญโยอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัตติโนโมทนามังอภิการมุมภิกขุนางสมิงจิงวลังสามานา มหาสามานามานุสามานุสุตตมาขีคาปฐุสิตาอาคูอาคูมโนปสุติตาอาถาคุหะโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปา ราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัตติโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตอนิโยอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสัตติโนโมทนามังอภิการมุงภิกขุนางสมิงจิงวิดัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสาหะโอทาตาเขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสา ทามัคคาหาระคชานิสกาจยสัตติโนทะนายางอาคาปจุนโนโยทีสาอภิ วัสติทาเสเตทัสทากายาสัพเพนานัปปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตติโนโมทนามังอภิกามุงภิกขุนางสมินติงวิดาเขมิยาสุยตายามากันทกาจยาสัตติโนธรรมพิภกาลามเสฏฐาโชตินา มานาจะอาสวานิมานาลตีโนอาคูอาถาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนาวะปนิโยอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสัตติโนโมทนาพึงอภิการมุงผิวนังสมิจิงวิดังสัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัปตวนิโยนามันวะเยนะอาคาชูเยจันเขสะทิสา สหัส ปวุตละถาชาติมัคคินะ ลังโอคตินะมะนาสวังยะเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะ อาสิตาสิตังสุภัมมาปรมัตโตจะบุโตอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะปาคะ โสปาคะสมิงจิงวะนางสหสะพัมมโลกานังมหาพัมมทิติทิกาอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสีโสทัสสะทัสเสถาอิสระอาคูปันเจกะ วะสวัติโนเตสัญจะมัชฌกาอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวาอภัมมะเกมาละเสนาอภิการ มิปัสสะกันหัสสะมันทิยาอัฏฐ คันหะทะพันธะทะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรธะ มาโว มุจจิตถะโกจิงนางอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิงปาลินา ตะละมหัจจะสะลังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโสทะนะยันโตสะวิชุโกตถาโสปัจจุมาวัสติ สังกุมโทอาสะยัง วะเสตับจะสัพพะอภิญญายะอวกิตวาจักกุมาตะโตอมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอากัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลาเคหิปกกามุงเนสังโลมันติ คีขยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติตหาภูเตหิสาว กาเตชะเนสุตาตีสาธุสาธุ